อ่าทีนี้ มาดูอสมการนะครับ ว่าทำยังไงเอ่อเรื่องของสมการ exponential เนี่ยนะครับ เรารู้แล้วว่า มันต้องทำให้ฐานเท่ากันถูกไหมครับ แล้วเมื่อเท่ากันแล้วตัดฐานทิ้งแล้วก็เอาเลขชี้แล้วมาเท่ากัน แต่พอเจออสมการนะครับทำอย่างไรนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ ว่าอสมการทำยังไงนะครับ มันก็ต้องมีเกณฑ์ของมันก่อนนะครับอ่าสิ่งแรกจำอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ <coughs> a กำลัง x นะครับ มันเกิดมากกว่า a กำลัง y นะครับ ในกรณีที่นะครับ กรณีที่ a มากกว่าหนึ่งก็คือพวกที่ฐานมันเป็นตัวที่มากกว่าหนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ เมื่อมันเท่ากันแล้ว สามารถจับตัวแปรข้างบนมาเท่ากันได้เลย มา มามากกว่าได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าในกรณีที่ว่าสมมุติว่าฐาน a มันมากกว่า อืม เหมือนกัน แต่เกิดเป็นกรณีที่ a อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งก็คือผู้ที่เป็นเศษน้อยกว่าส่วนนั่นเอง เมื่อเท่ากันแล้ว x จะกลับน้อยกว่า y ทันที พูดได้ง่ายแล้วกันนะครับ เมื่อถ้าฐานเท่ากันมันก็เหมือนสมการ ก็จับ x กับ y มามากกว่าน้อยกว่าก็ตามนั้นไป ถ้าหากว่าฐานมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายมันจะไม่เปลี่ยน เห็นไหมฮะ ถ้าฐานอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเวลาจับข้างบนมาเท่าแล้วเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามทันทีจากมากกว่าเป็นน้อยกว่านะครับอ่ะดูเลยอย่างเช่นข้อนี้สองกำลัง สอง x กับสามสิบสองทำให้ฐานเท่ากันก่อนครับ ก็คือสองกำลัง สอง x มากกว่าสามสิบสองคือสองยกกำลังห้าโอเค อันนี้เคสไหน ฐานมากกว่าหนึ่งใช่ไหมฐานมากกว่าหนึ่งก็คือข้างบนนี้ ดังนั้นจับ สอง x กับห้ามาเลย เพราะว่าฐานเท่ากันแล้ว เครื่องหมายไม่เปลี่ยน เห็นไหมครับ แค่นี้เอง งั้นคำตอบก็คือ x มากกว่าห้า สองคูณอยู่ย้ายไปหารห้าส่วนสอง ถ้าตอบเป็นเส้นจำนวนก็คือว่าอะไรไงฮะห้าส่วนสองแล้วก็วงกลมทึบเออวงกลมกลวงแล้วก็วิ่งมานี้ หรือจะตอบเปิดห้าส่วนสองแล้วก็ infinity ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ พอมาดูเคสต่อไปฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้มันเป็นนี่เห็นไหมฮะ ฐานมันเป็นตัวที่เศษน้อยกว่าส่วน เป็นพวกที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งงั้นทำให้เท่ากันก่อนนะครับหนึ่งส่วนสามกำลัง x น้อยกว่าหนึ่งส่วนแปดนะฮะ คืออะไรครับหนึ่งส่วนแปดก็คือแปดคือสามยกกำลังสี่งั้นหนึ่งก็เป็นกำลังสี่ได้เหมือนกัน เพื่อให้เท่ากัน ก็จะรวบเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสี่ เมื่อฐานเท่ากันแล้ว แต่ว่าฐานนั้นอยู่ในเคสที่สองคืออยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง ดังนั้นเมื่อจับมาเท่ากันนะครับ เอาข้างบนมาเจอกัน x กับสี่เครื่องหมายจะเปลี่ยนไปตรงข้ามทันที แค่นี้เองนะครับ งั้นคำตอบก็คือตอบ x ที่มากกว่าเท่ากับสี่นะครับ นี่คือสี่ วงกลมทึบนะครับ ตอบปิดสี่แล้วก็ infinity แค่นั้นเองก็จบ พูดได้ง่ายถ้าเป็นอสมการถ้าฐานมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเมื่อเท่ากันแล้ว ถ้าฐานอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเมื่อจับฐานเท่ากันแล้วเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนแค่นี้เองเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ